ข้าวโพดเป็นพืชที่นำมาใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน ในประเทศไทยประชาชนนิยมรับประทานฝักสดของข้าวโพดหวาน ข้าวโพดข้าวเหนียวด้วยการต้มหรือเผาให้สุกก่อนกิน นอกจากนั้นฝักของข้าวโพดอ่อน ยังนิยมนำมารับประทานกันแพร่หลาย ซึ่งเป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่นำมาปรุงอาหาร ประชาชนบางประเทศ อาศัยบริโภคข้าวโพดเป็นอาหารหลักในรูปแบบต่างๆ เช่น ในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ ใช้แป้งบดจากเมล็ดแก่ของข้าวโพดทำเป็นแผ่นนึ่ง หรือย่างให้สุกรับประทานกับอาหารอื่น คล้ายๆกับรับประทานกับขนมปัง ในฟิลิปปินส์นิยมตำเมล็ดข้าวโพด ที่แก่จัดให้แตกเป็นชิ้นเล็กๆ เท่ากับเมล็ดข้าวแล้วต้มรับประทานแทนข้าวค่ะ ใช้วัตถุดิบในอุตสาหกรรมอาหาร เมล็ดและผลผลิต เมล็ดข้าวโพดสามารถใช้ประโยชน์ด้วยการนำมาแปรรูปเป็นอาหารนานาชนิด เช่น แป้งข้าวโพด น้ำมันข้าวโพด น้ำเชื่อม ข้าวโพด น้ำนมข้าวโพด นำมาทำเหล้าเบียร์วิสกี้ น้ำตาล แอลกอฮอล์ น้ำสลัด เนยเทียม และมายองเนส นอกจากนั้นยังมีผลิตภัณฑ์ข้าวโพดบรรจุกระป๋องหลากหลายประเภท เช่น เมล็ดข้าวโพดและข้าวโพดฝักอ่อนบรรจุกระป๋องส่งออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศ อุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์อื่นๆ เช่น เครื่องสำอาง ผงสบู่ น้ำยาทำความสะอาด ยารักษาโรค ใช้ทำกระดาษ กระดาษแก้ว ผ้าสังเคราะห์ กรดน้ำหอม และน้ำมันใส่ผม เป็นต้น ข้าวโพดใช้เป็นอาหารสัตว์ได้ ข้าวโพดนับเป็นพืชที่ใช้เป็นอาหารสัตว์ได้ดีชนิดหนึ่ง การใช้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อาจทำได้หลายอย่าง เช่น ใช้เมล็ด ใช้กากน้ำตาล กากแป้งที่เหลือจากการสกัดน้ำมัน ตัดต้นสดให้กับสัตว์กินโดยตรง ตัดต้นสดหมักและใช้ตอซังต้นแก่หลังเก็บเกี่ยวฝักแล้วเป็นวัตถุดิบ ในอุตสาหกรรมผลิตอาหารสัตว์ค่ะ สำหรับประโยชน์ด้านอื่นๆของข้าวโพด ส่วนต่างๆของข้าวโพดนำมาใช้ประโยชน์ได้รูปแบบอื่นๆ เช่น ใช้เป็นเชื้อเพลิงและใช้เป็นถ่านอัดแท่งได้นะคะ ข้าวโพดอาหารสัตว์จะมีช่วงเวลาการปลูกอยู่2ฤดู ช่วง ถ้าเป็นฤดูฝนก็จะปลูกช่วงเดือนเมษาถึงเดือนมิถุนายน แล้วก็จะเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนสิงหาคมและเดือนพฤศจิกายน ถ้าเป็นข้าวโพดฤดูแล้งก็จะเริ่มปลูกประมาณช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ และจะเก็บเกี่ยวในช่วงมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม ถ้าปลูกในฤดูแล้งเนี่ยข้าวโพดอาหารสัตว์ต้องมีแหล่งน้ำ ข้าวโพดอาหารสัตว์เนี่ยจะมีอายุการเก็บเกี่ยวประมาณ 120 วันหลังปลูกนะคะ ที่เห็นนี้ก็จะเป็นข้าวโพดอาหารสัตว์ ซึ่งแม่มะลิซ้อนไม่ได้ปลูกเองนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 8 ไร่ ก็ให้เขาเช่าค่ะ ให้เกษตรกรเช่า ปีหนึ่งก็จะมาดูพื้นที่ที่ให้ผู้เช่า ให้ลูกค้าเช่าเนี่ยประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ จะไม่มาบ่อยๆ ปีนี้ เกษตรกรผู้เช่าเขาปลูกข้าวโพดนะคะ ปีที่แล้วปลูกมันสำปะหลัง รู้สึกว่าเกษตรกรเขาก็จะมีความรู้อยู่ เขาจะปลูกมันสำปะหลัง 2 ปีติดกัน แล้วก็จะเปลี่ยนมาปลูกข้าวโพด ปีนี้เขาปลูกข้าวโพดปีแรก เพราะว่า พืชแต่ละชนิด อย่างมันสำปะหลังเนี่ยก็จะเป็นอาหารสัตว์เช่นกัน ก็จะกินธาตุอาหารคนละสูตร พอปลูกข้าวโพด 2 ปีซ้อนเขาก็จะเปลี่ยนมาปลูกเป็นมันสำปะหลัง ปลูกมันสำปะหลังอยู่ปีหนึ่งก็จะเปลี่ยนมาปลูกเป็นข้าวโพดประมาณนี้ เขาจะสลับหมุนเวียนกันไปค่ะ ก็ช่วงที่ปลูกมันสำปะหลังก็ได้ผลดี ผลผลิตดีอยู่ เพราะว่าแม่มะลิซ้อนก็มาดูอยู่ค่ะ ปีนี้ผู้เช่าก็ปลูกข้าวโพด ก็รู้สึกว่าผลผลิตเขาก็ดีอยู่นะคะ ฝักก็ใหญ่ด้วย ก็ดีใจกับเกษตรกรผู้เช่านะคะ ถ้าเขาได้ผลผลิตดี เขาก็จะได้กำไรนะคะ มีเงินทองใช้ เนี่ย ผู้เช่าเขาก็มีรถไถเป็นของตัวเอง เขาก็หาเช่าได้ทำไร่ทำนานะคะ เขามีรถไถเป็นของตัวเอง เขาก็ไถบุกเบิกไถแล้วเขาก็ปลูก เขามีเครื่อง ไถ ไร่ แล้วก็มีเครื่องปลูก ข้าวโพดประมาณเนี้ย เขามีเครื่องจักรในการทำ เขาก็มาเช่า แม่มะลิซ้อนก็ให้เขาเช่าไป ก็ หัวไร่ปลายนานะคะ ก็จะมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะอยู่ เข้าไปก็ร่มรื่นนะคะ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ มีต้นสะเดา มีต้นประดู่ ต้นพวกนี้เกิดเอง ต้นไม้ที่ปลูกก็จะมีต้นสัก ต้นพะยูง นะคะ ที่ปลูกไว้ก็จะมีประมาณนี้ มาแต่ละครั้งแม่มะลิซ้อนก็จะมาเก็บฟืน ไปไว้นึ่งข้าวเหนียว ไปไว้ทำกับข้าว ถ้าช่วงวันไหนที่ไม่เร่งรีบ เพื่อเป็นการประหยัดแก๊ส ก็จะใช้ฟืนในการทำกับข้าว ก็เสียสละหม้อดำสักหนึ่งหม้อนะคะ เอาไว้ทำกับข้าวไว้นึ่งข้าวเหนียว ก็จะประหยัดพลังงาน เพราะว่าแก๊สก็ถังละ 485 แล้วค่ะ แก๊สราคาสูงมาก เติมแก๊สแป๊บเดียวหมด แป๊บเดียวหมดเลยนะคะ ก็จะมาเก็บฟืนใต้ร่มสะเดานี่แหละค่ะ เพราะว่าแม่มะลิซ้อนก็จะฟันกิ่งกระถิน แล้วก็หมกหมกหมกไว้ใต้ร่มสะเดา พอเขาแห้งแล้วเราก็ได้มาดูพื้นที่ได้มาดูที่ดินของเราเนี่ย เราก็ดึงฟืนไป กลับ เข้าเมืองด้วยนะคะ นำไปทำกับข้าวไปนึ่งข้าวเหนียว ก็จะเป็นการประหยัดพลังงาน ที่ใต้ต้นสะเดาเนี่ยก็จะมีต้นกระถินเกิดเองเยอะมากเลยนะคะ ต้นสักประมาณเท่าไม่เท่าแขนหรอกค่ะ ต้นเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณนิ้วสองนิ้วแม่มะลิซ้อนก็ตัดแล้ว ตัดแล้วก็วางกิ่งตัดไว้ใต้ร่มสะเดา พอกิ่งไม้แห้ง กิ่งกระถิน กิ่งสะเดาแห้ง ใบร่วงออกหมดแล้ว มาคราวหน้า ก็นำกลับบ้านในเมือง เพราะว่าแม่มะลิซ้อนอยู่ในเมืองนะคะ ไม่ได้อยู่ ในสวนในไร่ อยู่ในเมืองเนี่ยก็จะเป็น กิ่งกระถิน กิ่งสะเดา ที่แห้งแล้วนะคะ พร้อมใช้เป็นฟืน นี่เก็บมาก็ได้เยอะอยู่นึ่งได้หลายครั้งนะคะ แล้วก็ ขุดเอาดินมาด้วย ดินเอามาไว้ ปรุง เอามาไว้หมักนะคะ ดินเนี่ยต้องปรุงต้องหมักก่อน หมักกับใบไม้ หมักกับแกลบ หมักกับปุ๋ย หมักปุ๋ยคอก เอาแล้วก็ไว้ปลูกผักในกระถางค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ